สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับกับตอนสุดท้ายของนี่เลยครับชอลิ้วเฮียงศึกวังค้างคาวนะครับก็เป็นผลงานของโกเล้งนะครับแล้วก็ผลงานแปลของท่านน นพรัตน์อีกชุดหนึ่งก็เป็นตอนสุดท้ายของใต้เงามัจจุราชนะครับผลงานแปลของท่านว ณ เมืองลุงคราวที่แล้วครับเราจบกันตอนที่ว่าชอลิ้วเฮียงเนี่ยหายไปไหนต่อกันเลยครับกระแสลมของงวนซุยหุนอย่างที่ว่าครับลงมาถึงชั้นหนึ่งแล้วโอที่ฮวยก็เลยกระโดดตามลงมานะครับแล้วก็มีเสียงของเหล่าชาวยุทธเนี่ยกระโดดพากันกระโดดตามลงมาเพื่อช่วยจับตัวงวนซุยหุนมีกระแสลมเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับพร้อมกับเสียงต่อสู้ก็มีเสียงตะโกนครับโอ้ยข้าจับงวนซุยหุนได้แล้วข้าจับคุณชายค้างคาวได้แล้วตะโกนกันโหวกเวกแต่แล้วแสงไฟเล็กๆก็ถูกจุดขึ้นในมือของชอลิ้วเฮียงชอลิ้วเฮียงบอกว่าถ้าพวกท่านยืนอยู่เฉยๆนะข้าเนี่ยคงจับงวนซุยหุนไปได้แล้วแต่ว่าเพราะในความมืดเนี่ยมีแต่คนกระโดดไปมามีเสียงต่อสู้ไปมาเนี่ยมันมั่วไปหมดทำให้จับไม่ได้โอที่ฮวยก็บอกว่าก็เมื่อท่านมีชุดไฟอยู่กับตัวเนี่ยทำไมไม่จุดไฟขึ้นมาแต่แรกชอลิ้วเฮียงบอกว่าเมื่อกี้ชุดไฟมันไม่ได้อยู่ในมือข้านะชุดไฟชุดนี้เป็นของเกาจื้อเฉียงใช่ไหมแต่อยู่ๆเนี่ยกลับมาอยู่ในมือของชอลิ้วเฮียงได้ยังไงใครเป็นคนเอาชุดไฟมาให้ชอลิ้วเฮียงแต่แล้วในกองสมุนชุดดำที่นอนโดนจี้จุดอยู่นะครับก็มีคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาครับใส่ชุดเป็นไอ้โม่งเหมือนกันแต่ดูท่าทีแล้วเนี่ยโอที่ฮวยก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็คิดว่าคนที่ลุกมาเนี่ยเป็นกิมเล้งจือแต่โอที่ฮวยก็งงว่าทำไมกิมเล้งจือถึงเดินไปหาชอลิ้วเฮียงแล้วก็กระซิบข้างหูชอลิ้วเฮียงอีกชอลิ้วเฮียงก็ตอบว่าเข้าใจแล้วท่าทางผู้หญิงในชุดดำหรือว่ากิมเล้งจือเนี่ยสนิทสนมกับชอลิ้วเฮียงนะมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงโอที่ฮวยยืนมองนะด้วยความหึงหวงชอลิ้วเฮียงก็บอกให้โอที่ฮวยว่าเอาตัวเกาจื้อเชียงกับเอ็งบุญลีเนี่ยออกไปก่อนแล้วก็สกัดจุดเต็งปังครับบอกว่าเฮ้ยเอาไอ้เต็งปังเนี่ยไปด้วยส่วนเตียซาเจ้าอ่ะให้นำผู้หญิงชุดดำคนนี้เนี่ยออกไปด้วยนะแล้วก็พาชาวยุทธทั้งหมดเนี่ยออกไปก่อนเดี๋ยวข้าเนี่ยออกตามหางวนซุยหุนในถ้ำนี้ก่อนผู้หญิงชุดดำก็บอกกับชอลิ้วเฮียงนะครับว่าให้ระวังตัวหน่อยในเมื่อทั้งหมดเนี่ยออกมาจากถ้ำได้แล้วก็เป็นเวลาที่คล้อยบ่ายแดดแรงจ้าเลยเราชาวยุทธเนี่ยสักพักก็ปรับสายตาได้นะก็มีแต่ผู้หญิงชุดดำหลบอยู่ในเงามืดของโขดหินหน้าปากถ้ำเพราะเกรงกลัวแสงแดดจนโอที่ฮวยเนี่ยอดพูดไม่ได้นะว่าคนเราเนี่ยต้องทำอะไรเปิดเผยจะมาซุกจะมาลักซ่อนในการกระทำลับหลังแบบนี้มันน่าละอายนะมาแอบนู่นแอบนี่เตียซาก็ว่าโอที่ฮวยว่าที่บนๆเนี่ยเพราะหึงใช่ไหมแต่ดู ดีๆนางเป็นใครคิดดูดีๆโอที่ฮวยคิดได้ก็โพล่งออกมาว่าเฮ้ยตังซาเนียเหรอขอโทษขอโทษขอโทษข้าเข้าใจผิดไปมากเลยถ้างั้นคนที่จุดไฟไม่ใช่ตังซาเนียแล้วจะเป็นใครล่ะเตียซาก็ว่าหรือว่าหัวจินจินก็อาน้ำที่ออกมาด้วยก็บอกไม่ใช่หัวจินจินแน่เพราะว่าหัวจินจินเนี่ยเป็นฆาตกรทำไมต้องช่วยพวกเราด้วยเตียซาก็บอกหรือว่าเป็นกิมเล้งจือโอที่ฮวยบอกไม่หรอกกิมเล้งจือฝีมือไม่สูงส่งขนาดนั้นแล้วนางหายไปไหนเนี่ยโอที่ฮวยก็เลยกะว่าจะเข้าถ้ำเนี่ยไปตามเตียซาก็ทักเลยว่าจะไปหาผู้หญิงมาสิโอที่ฮวยบอกไม่ใช่ชอลิ้วเฮียงอยู่ในถ้ำคนเดียวจะเข้าไปช่วยเหลือมันก็อาน้ำเนี่ยเห็นโอที่ฮวยเดินเข้าไปแล้วก็ไปเปรยขึ้นมานะครับว่าโอที่ฮวยเนี่ยชอบทำแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเนี่ยถ้าเป็นชอลิ้วเฮียงมีปัญหานะโอที่ฮวยจะออกหน้าตลอดเลยเตียซาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็คงทำแบบเดียวกันแหละถ้าเกิดเรื่องกับโอที่ฮวยเพราะพวกมันเนี่ยเป็นสหายที่รักกันนะจะทะเลาะกันแต่ว่ารักกันเวลาเดือดร้อนช่วยเหลือกันประจำนั่นแหละจะเห็นน้ำใจกันตอนลำบากนี่แหละก็อานังบอกท่านก็เป็นสหายของพวกมันนี่เตียซาบอกว่าไม่เหมือนข้าไม่ได้จะไปทุ่มเทหรือว่าจะไปช่วยเหลือใครได้ขนาดนั้นไม่เห็นเหรอตอนนี้เนี่ยข้าก็นอนผึ่งแดดอย่างสบายใจเนี่ยก็อาน้ำบอกว่าเพราะว่าชอลิ้วเฮียงเนี่ยฝากฝังเรื่องสำคัญไว้กับท่านไงท่านเนี่ยว่าเป็นสหายที่แท้จริงเลยนะเรายอดฝีมือครับมากมายครับ20-30 คนนะครับก็ออกปากว่าอยากจะเข้าไปช่วยชอลิ้วเฮียงบ้างพออาน้ำเนี่ยก็บอกว่าอย่าเข้าไปเป็นภาระเลยจะวุ่นวายเปล่าๆในเหล่าชาวยุทธเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพวกจอมยุทธอาวุโสนะครับมีชื่อเสียงมากมายเลยบางคนก็รู้จักกันบางคนก็ไม่รู้จักกันส่วนใหญ่จะไม่รู้จักแล้วก็น่าจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยเกาอาน้ำก็จำได้นะครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้อาวุโสเนี่ยชื่อว่าอะไรก็เลยเอ่ยปากทักเข้าไปก็คือจูซิงแสคนนั้นเนี่ยเขาก็มีชื่อจริงนะปรากฏว่าพอเอ่ยชื่อจริงของจูซิงแสมาครับก็มีชาวยุทธคนอื่นเนี่ยบอกว่าข้าเนี่ยชื่อนั้นชื่อนี้ต้องมาแก้แค้นกับท่านจูซิงแสก็เอ่ยชื่อตัวเองมาพอเอ่ยชื่อตัวเองมามันก็เป็นทอดๆครับก็มีความแค้นต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันเป็นวงกลมไปเรื่อยๆเลยก็ต้องมาคิดได้ว่าทั้งหมดเนี่ยการเชิญใครมาที่เกาะค้างคาวของคุณชายค้างคาวเนี่ยล้วนแต่เป็นแผนการที่จัดไว้แล้วนะว่าใครจะมาบ้างไม่มาบ้างจะได้ให้คนทุกคนในเกาะเนี่ยถ้าเกิดฟลุกแบบเนี้ยโชคร้ายเนี่ยเกิดรู้ความจริงขึ้นมาเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะสามัคคีกันได้ในการถกเถียงกันนะว่าข้ามีความแค้นนู่นนี่นั่นเนี่ยก็มีการเอ่ยถึงจอมยุทธที่ได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งและเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินนี้นะครับก็คือทิตงทั้งแห่งสำนักตวัดเลือดเหล็กว่าเคยคลี่คลายความบาดหมางต่างๆให้กับชาวยุทธแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณมากสรุปทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่ถกเถียงเรื่องความแค้นกันเนี่ยอย่างวุ่นวายเลยภายนอกนี้โอที่ฮวยกลับเข้าไปในถ้ำได้แล้วเนี่ยก็เดินเข้าไปในส่วนที่มืดนะครับแล้วก็มีเสียงกระแอมอยู่ไม่ไกลตัวโอที่ฮวยก็จู่โจมด้วยเพลงหมัดอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะกระทบถูกเจ้าของเสียงกระแอมนี้ได้เลยนะโอที่ฮวยรู้สึกว่ามีวัตถุเย็นๆมาเขี่ยอยู่ที่ข้อมือโอที่ฮวยก็ตวาดเลยเฮ้ยแล้วก็ฟาดฝ่ามือแรงๆด้วยความแรงประมาณ9ส่วนนะก็เกือบเต็ม10เลยแบบเต็มที่เลยแต่ปรากฏมันวืดครับไม่ถูกอะไรเลยก็เลยมีเสียงหัวเราะเบาๆในความมืดโอที่ฮวยก็เลยตัดสินใจ พุ่งเอาหัวพุ่งชนไปในความมืดไม่สนว่าตัวเองเนี่ยจะเอาหัวไปชนถูกกับผนังหินหรือเปล่าปรากฏว่าไปชนคนผู้หนึ่งคนผู้นั้นไม่ขยับเลยโอที่ฮวยก็ฟันสันมือใส่มันทันทีนะครับแต่คนผู้นั้นเนี่ยกลับหมุนตัวอ้อมมาข้างหลังโอที่ฮวยได้แล้วก็กระซิบหลังหูโอที่ฮวยว่าที่ฮวยท่านชนจมูกข้าไปหลายรอบเลยเนี่ยทำให้เบี้ยวไปแล้วเนี่ยยังไม่พอใจอีกเหรอคนผู้นี้กลับเป็นชอลิ้วเฮียงครับโอที่ฮวยก็ด่าออกมาเลยบอกว่านึกว่าเจอผีเขาแล้วร้องเรียกเนี่ยก็ไม่ขานรับชอลิ้วเฮียงก็บอกว่างั้นก็คงเจอผีจริงๆแล้วมั้งเพราะข้าเนี่ยเพิ่งเดินเข้ามาแล้วก็มายืนอยู่ตรงเนี้ยท่านน่ะเข้ามาชนเองโอที่ฮวยบอกว่าตะเกียยังมีคนสู้กับมันอยู่เลยนะแล้วหลบมาทางเนี้ยเนี่ยไม่เห็นใครผ่านเลยเหรอโอที่ฮวยคว้ามือชอลิ้วเฮียงไว้นะครับแล้วก็ถามว่าท่านน่ะเป็นใครชอลิ้วเฮียงบอกจำเสียงข้าไม่ได้แล้วเหรอโอที่ฮวยก็บอกว่าบางครั้งอ่ะสิ่งที่เห็นด้วยตาอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนับภาษาอะไรกับแค่หูชอลิ้วเฮียงบอกท่านเนี่ยฉลาดขึ้นและเรียนรู้ขึ้นเยอะเลยนะโอที่ฮวยบอกว่าถ้าเกิดเจ้าเป็นตัวเลือดเท่าจริงนะชุดไฟอยู่ไหนจุดให้ดูหน่อยสิชอลิ้วเฮียงก็บอกว่าปล่อยมือเด้จะจุดให้ดูและแล้วก็มีแสงไฟวูบขึ้นครับเงาร่างคนหนึ่งก็วูบแล้วก็หายไปนอกจากชอลิ้วเฮียงแล้วเนี่ยบนเกาะเนี้ยใครจะมีชุดไฟอีกโอที่ฮวยก็ไม่พูดต่อเลยชกหน้าผู้ที่อยู่เบื้องหน้าทันทีสุดแรงนะแต่คนผู้นี้กลับดิ้นหลุดจากการจับกุมของโอที่ฮวยหมัดของโอที่ฮวยเนี่ยซึ่งเกรงใช้พลังสุดแรงผ่านอากาศธาตุเนี่ยทำให้กระดูกข้อมือหลุดดังกรอบเลยแสงไฟก็สว่างขึ้นอีกทีไม่ไกลตัวโอที่ฮวยนะเบื้องหน้ากลับเป็นชอลิ้วเฮียงจริงๆบนเกาะแห่งนี้นะครับไม่ใช่ชอลิ้วเฮียงที่จะมีชุดไฟได้นะครับตัวงวนซุยหุนเนี่ยก็มีได้ถึงแม้ว่าจะเป็นคนตาบอดก็ไม่ได้มีข้อห้ามว่าห้ามพกชุดไฟนะโอที่ฮวยก็ถึงเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนะครับโอที่ฮวยบอกว่างั้นมันก็หนีออกไปแล้วสิชอลิ้วเฮียงก็ว่าน่าจะใช่แหละตอนแรกก็ตามอยู่แหละแต่มีใครไม่รู้แหละแถวเนี้ยมันจับมือไว้ใครก็ไม่รู้ชอลิ้วเฮียงถามว่าข้างนอกมีใครอยู่บ้างโอที่ฮวยก็ว่ามีเตียซากออาน้ำนะแล้วก็ชาวยุทธอีก20กว่าคนตอนที่บอกว่ามีคนจ้องทำร้ายมัน20กว่าคนเนี่ยตัวงวนซุยหุนเนี่ยคงไม่กล้าออกไปหรอกยังไงเนี่ยคงจะอยู่ในถ้ำนี้แหละไม่ต้องไปตามหาด้วยซ้ำรอให้มันมาหาดีกว่าโอที่ฮวยก็บิดข้อมือครับจัดกระดูกเข้าที่โอที่ฮวยก็ยังย้ำอีกนะว่าในเนี้ยมันมีคนอื่นอยู่แน่ๆเพราะว่าได้ยินเสียงกระแอมนะไหนต้องหางวนซุยหุนกิมเล้งจือหัวจินจินอีกบอกเลยนะว่าหัวจินจินเนี่ยเป็นคนวางแผนฆ่าโกบวยแน่ๆแล้วก็ฆ่าแปะรักด้วยคราวนี้อย่าปกป้องเลยนะชอลิ้วเฮียงก็ไม่พูดอะไรครับโอที่ฮวยก็สงสัยว่าหัวจินจินเนี่ยรู้จักกับงวนซุยหุนได้ยังไงมีความสัมพันธ์ยังไงทำไมถึงต้องขโมยคัมภีร์13ท่าลมเฉยฉิวมาให้ชอลิ้วเฮียงก็ยังยิ้มนะทุกครั้งที่ชอลิ้วเฮียงยิ้มแบบนี้แสดงว่ารู้ความลับอะไรบางอย่างที่คนไม่รู้นะขณะที่โอที่ฮวยจะถามว่ารู้อะไรเพราะโอที่ฮวยจะเขารู้ใช่ไหมว่าถ้าชอลิ้วเฮียงยิ้มแบบนี้เนี่ยมันจะต้องแปลว่าอะไรเราจะถามอยู่ปรากฏว่ามีเงาสีดำของสมุนค้างคาวคนหนึ่งเดินมาเบื้องหน้าชอลิ้วเฮียงไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ที่จะจู่โจมนะครับแสดงว่าชอลิ้วเฮียงน่าจะรู้ว่าสมุนคนที่อยู่ในชุดสมุนค้างคาวเนี่ยเป็นใครโอที่ฮวยเลยถามว่าท่านเป็นใคร ก็ไม่มีเสียงตอบนะครับกลับเป็นเสียงกระแอมออกมาโอทิฮวยก็ถึงรู้ว่าอ๋อคนนี้เนี่ยเป็นภูตผีที่เจอนี่หว่าชอลิ้วเฮียงถามว่ากิมเล้งจือบาดเจ็บหรือเปล่าคนนี้ก็พยักหน้าขึ้นมาแล้วก็ถามต่อนะครับแล้วคนอื่นนะก็คนนี้ก็สั่นหัวนะครับชอลิ้วเฮียงบอกงั้นออกไปข้างนอกกันก็พบว่าคนนี้ก็พยักหน้านะครับในระหว่างเดินออกไปครับโอทิฮวยก็สังเกตนะครับว่าแหมคนนี้มันดูบอบบางนะต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยนอกถ้ำชอลิ้วเฮียงพบศพของเหล่าชาวยุทธเนี่ยมากมายเลยปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยก็ฆ่าฟันกันเองนะครับตามแผนของคุณชายค้างคาวหรือว่างวนซุยหุนเองบ้วนลีก็ตายไปแต่มือข้างหนึ่งก็จับเกาจื้อเชียงไว้แบบไม่ปล่อยเลยทีเดียวเตียซาก็นอนฟุบสลบอยู่นะครับแล้วก็แต่ว่าการหายใจเนี่ยรู้สึกชะงักแล้วก็ติดขัดตังซานเนี้ยกับกออาน้ำครับก็กดตัวอยู่หลังโขดหินนะครับแถวๆนั้นมีเสียงครางออกมาเบาๆนะครับเรียกชื่อชอลิ้วเฮียงนะชอลิ้วเฮียงก็เลยเดินเข้าไปหาอย่างช้าๆนะครับแล้วก็มีแววตาที่ประหลาดประหลาดโอที่ฮวยเนี่ยกระโดดตามเข้ามาแล้วก็บอกว่าจะช้าทำไมไม่รีบเข้าไปช่วยคนล่ะตังซานเนี้ยกับกออาน้ำกลับลุกขึ้นนะครับแล้วก็ซัดอาวุธลับเนี่ยเข้าใส่โอที่ฮวยทันทีโอที่ฮวยกลับถูกคนคนหนึ่งชนล้มลงนะหันไปมองชอลิ้วเฮียงเนี่ยยังยืนที่เดิมปรากฏว่าตังซาเนียกับกออาน้ำเนี่ยถูกคนโค่นล้มลงไปแล้วคนที่พุ่งชนกับเป็นสตรีชุดดำนั่นครับโอที่ฮวยก็เลยวิ่งเข้าไปถามกออาน้ำเนี่ยว่าเฮ้ยทำอะไรลงไปทำไมต้องมาทำร้ายด้วยกออาน้ำได้แต่ร้องห่มร้องไห้นะครับไม่พูดไม่จาโอที่ฮวยก็บอกว่าทำไมตังซาเนียถึงลงมือกับชอลิ้วเฮียงด้วยชอลิ้วเฮียงบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ตังซาเนียหรอกตอนเนี้ยไม่ว่าใครก็สวมชุดปิดหน้าเป็นสมุนค้างคาวกันหมดโอที่ฮวยบอกเฮ้ยงั้นก็ต้องเป็นฮัวจินจินแน่ๆชอลิ้วเฮียงก็ยิ้มนะครับสตรีชุดดำเนี่ยที่ทำการช่วยเหลือโอที่ฮวยก็บอกว่าไม่ใช่ฮัวจินจินโอที่ฮวยบอกถ้าไม่ใช่ฮัวจินจินอ่ะแล้วใครอ่ะเป็นฮัวจินจินสตรีชุดดำบอกข้าเองแล้วก็เปิดผ้าคลุมหน้าออกครับปรากฏว่าเป็นฮัวจินจินจริงๆแล้วก็เปิดผ้าคลุมหน้าคนที่นางอุ้มมาด้วยว่าเป็นกิมเล้งจือเมื่อฮัวจินจินอยู่ที่นี่แล้วใครปลอมตัวเป็นตังซาเนียทำไมกออาน้ำเนี่ยจะต้องคอยคุ้มครองหรือร่วมมือด้วยโอที่ฮวยเนี่ยคิดว่าจะเอามือเอื้อมมือเนี่ยไปเปิดผ้าคลุมหน้าออกก็แล้วเฮียงพูดว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันพิสดารจริงๆนะอะไรที่ว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยกลับเกิดขึ้นท่านว่าใครที่เป็นไปไม่ได้ที่สุดที่จะเป็นฆาตกรโอที่ฮวยบอกว่าโกโบยไต้ซือชอลิเฮียงก็บอกถูกต้องไม่ว่าใครก็ไม่คิดว่าจะเป็นโกบวยไต้ซือก็เลยเลิกผ้าคลุมหน้าออกเป็นโกบวยไต้ซือจริงๆโอที่ฮวยก็คิดย้อนไปนะครับว่าคืนที่นัดพบกับกิมเล้งจือแล้วปรากฏว่าไปเจอกออาน้ำอยู่บนหัวเรือจริงๆแล้วเนี่ยกิมเล้งจือเนี่ยไปตามนัดนะแต่พบว่าโกบวยไต้ซือเนี่ยปีนเรือขึ้นมาจากทะเลนะก็เลยตกใจอ่ะก็เลยร้องโวยวายออกมากับถูกโกบวยไต้ซือเนี่ยจับกุมลงไปที่ห้องพักแล้วก็ให้กออาน้ำเนี่ยมายืนรอแทนสวมรอยและกออาน้ำเนี่ยทำทีเป็นดื่มเหล้าแล้วก็เหมือนอารมณ์ดีแหละทำให้ผิดสังเกตว่าเอ๊ะอาจารย์เพิ่งตายไปเนี่ยทำไมอารมณ์ดีแบบนั้นคนที่ทำให้กออาน้ำทรยศสหายได้ก็คงจะมีคนเดียวนะครับก็คือโกบวยไต้ซือหลังจากนั้นงวนซุยหุนเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วอยู่ที่โขดหินเบื้องหน้านะครับใกล้ๆกับริมทะเล ออกปากทักทายชอลิ้วเฮียงเลยนะครับว่าไขปริศนาอะไรไปได้ถึงไหนแล้วล่ะด้วยความฉลาดของท่านเนี่ยชอลิ้วเฮียงจึงอธิบายว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเรือของงวนซุยหุนเนี่ยมันดูคล้ายคลึงกับบนเรือของพรรคปาวานม่วงมากเลยนะคือคนที่ตายไปเนี่ยกลับเป็นฆาตกรเหมือนเป้งปังที่แกล้งตายไปทำไมโกบวยใต้ซือจะแกล้งตายไปบ้างไม่ได้แผนการนี้เนี่ยทำให้คนที่รู้วิชาหักปิดหัวใจก็เหลือแค่กออาน้ำกับหัวจินจินเท่านั้นกออาน้ำเป็นสหายของพวกเราทำให้พวกเราเนี่ยไม่สงสัยก็เหลือแค่หัวจินจินเท่านั้นและหลักฐานต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างชี้ไปทั้งที่หัวจินจินแต่พอกออาน้ำประทับคำว่าเราคือฆาตกรบนหลังของข้าเนี่ยทำให้ข้านึกขึ้นได้ว่าตอนอยู่ในคุกเนี่ยมีกออาน้ำเนี่ยอยู่ๆก็เอามือมาแตะหลังแล้วก็คนที่บอกข้าว่าข้างหลังมีรอยประทับอยู่เนี่ยก็เป็นหัวจินจินหัวจริงๆก็กล่าวเสริมขึ้นมาครับว่าเราเป็นคนบอกชอลิ้วเฮียงเองเพราะเรารู้ว่าในความมืดเนี่ยผู้ที่มีวิชาตัวเบาระดับนี้เนี่ยต้องเป็นชอลิ้วเฮียงเท่านั้นแล้วก็ชอลิ้วเฮียงก็เลยสั่งให้เราเนี่ยกับตังซานเนียไปหาเสื้อผ้ามาแล้วก็ไปเอาสุรามาทำการเผาโดยขณะที่ตัวเองเนี่ยเดินขึ้นไปคุยกับคุณชายค้างคาวเพื่อถ่วงเวลาโอที่คุยถามว่าเอ้าแล้วทำไมโกบวยใต้เสือต้องใส่ลายหัวจินจินด้วยชอลิ้วเฮียงบอกว่าเพราะว่าคนที่โกบวยใต้ซือกลัวที่สุดเนี่ยก็คือหัวจินจินนี่แหละเพราะหัวจินจินเป็นทายาทของเจ้าสำนักรุ่นที่4ใช่ไหมซึ่งทิ้งคัมภีร์หัตถ์ปิดวิญญาณแล้วก็วิชาของหัวสัวไว้ทำให้นางมีวิชาที่สูงกว่าโกบวยใต้ซือนะแล้วก็วิชาหัตถ์ปิดหัวใจเนี่ยนางก็เป็นคนถ่ายทอดให้โกบวยใต้ซือด้วยและหัวจินจินเนี่ยเป็นผู้ที่มีสิทธิพิเศษในสำนักหัวสัวนะคือสามารถตรวจสอบลงโทษศิษย์หัวสัวได้ทุกคนรวมไปถึงเจ้าสำนักด้วยและตอนนี้เนี่ยโกบวยใต้ซือจริงๆก็เป็นคนที่เอาคัมภีร์เนี่ยมามอบให้กับงวนซุยหุนเลยทำให้เกรงกลัวต่อหัวจินจินมากเลยทำแผนการล่อนางลงเขามาด้วยกะว่าจะอาศัยจังหวะเนี้ยเนี่ยสังหารนางให้ได้เอ็งบ้วนลีเนี่ยที่ตายไปก็จำเสียงโกบวยใต้ซือได้นะตอนที่เป็นผู้หญิงมารับบนริมฝั่งชุดดำนะแต่ว่าไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยว่าโกบวยใต้ซือจะเป็นคนแบบนี้โอที่ฮวยก็ถามต่อว่าแล้วโกบวยใต้ซือกับงวนซุยหุนเนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงทำไมโกบวยใต้เสือต้องมอบคัมภีร์ให้กับงวนซุยหุนด้วยงวนซุยหุนก็บอกว่าเกรงว่าชีวิตนี้พวกท่านเนี่ยก็คงจะไม่ทราบความลับนี้หรอกชอลิเฮงก็เลยถามว่าแล้วทำไมกิมเล้งจือต้องคอยช่วยท่านงวนซุยหุนก็เลยบอกว่ากิมเล้งจือเนี่ยโอที่ฮวยท่านคิดว่านางเป็นคนรักของท่านเหรอจริงๆอ่ะนางเป็นคนรักของข้าต่างหากโอที่ฮวยเนี่ยเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางหัวเลยครับแล้วที่ผ่านมามันคืออะไรกิมเล้งจือถึงจะไม่ฟื้นขึ้นมาแต่ว่าหางตาของนางเนี่ยก็มีคราบน้ำตาที่ไหลออกมางวนซุยหุนกล่าวต่อครับว่าศึกครั้งนี้เนี่ยผู้ที่ชนะเป็น มันเท่านั้นเพราะว่ามันเตรียมเรือที่จะออกจากเกาะนี้แล้วแล้วก็พวกท่านเนี่ยหมายถึงพวกชอลิ้วเฮียงไม่มีทางที่ออกจากเกาะนี้ได้ตลอดกาลชอลิ้วเฮียงก็เลยถามว่าจะไปคนเดียวเหรอโงซุยหุนบอกก็แล้วแต่ถ้าท่านอยากให้กออาน้ำหรือกิมเล้งจือไปด้วยก็ได้นะกิมเล้งจือก็ลุกพรวดขึ้นมาเลยครับก็เดินโซซัสโซเซไปนะครับเพราะได้รับบาดเจ็บก็ร้องบอกว่าให้นางไปด้วยให้นางไปด้วยนางก็เดินจนไปถึงตัวของงวนซุยหุนแล้วก็พูดว่าถ้าต้องตายเนี่ยก็ขอตายพร้อมกับท่านแล้วก็เข้าไปกอดงวนซุยหุนเพราะว่านางตกเป็นของงวนซุยหุนแล้วนะงวนซุยหุนก็บอกว่าเห็นหรือยังเหมือนที่บอกไหมแล้วอยู่ๆเนี่ยงวนซุยหุนก็หยุดพูดนะครับปรากฏว่าทั้งสองคนกลับหงายร่างลงสู่ทะเลแล้วเกลียวคลื่นก็เปลี่ยนเป็นสีแดงชอลิ้วเฮียงสามารถชิงเรือใหญ่มาจากลูกสมุนค้างคาวนั้นได้นะครับแต่ว่าเมื่อกลับมาเนี่ยโกบวยไต้ซือเนี่ยก็สิ้นใจไปแล้วโอทิฮวยปรารถนาให้กิมเล้งจือเนี่ยฟื้นคืนมานะถึงแม้ว่างวนซุยหุนเนี่ยจะไม่ตายก็อยากให้กิมเล้งจือเนี่ยกลับคืนมามากกว่าชอลิ้วเฮียงก็จับตาดูกออาน้ำนะครับกออาน้ำก็หันมาบอกว่านางไม่ฆ่าตัวตายหรอกไม่ต้องมาจับตาดูถึงจะกระทำผิดครั้งนี้ขอให้ต่อไปเนี่ยไม่กระทำผิดอีกเนี่ยก็มีชีวิตต่อไปได้และเตียซายังไม่ตายนะนางแค่สกัดจุดเอาไว้ก่อนเกาจื้อเฉียงเนี่ยจะตายได้พูดกับเอ็งบ้วนลีหลายประโยคนะเตียซาเนี่ยอยู่ใกล้ๆท่าทางจะได้ยินนะว่าสมบัติเนี่ยมันซ่อนอยู่ไหนแต่ท่านสิชอลิ้วเฮียงตอนนี้ท่านต้องเผชิญกับความจำพรากต่อไปนี้นะเพราะว่าฮัวจินจินเนี่ยจะต้องกลับไปเป็นเจ้าสำนักฮัวซวยฮัวจินจินเดินมาที่เบื้องหน้าทั้งสองคนครับแล้วก็บอกว่าถ้าไม่กลัวอันใดแล้วเนี่ยขอเพียงให้ได้อยู่ด้วยกันในเวลานี้ที่เหลือที่อยู่ตรงนี้ทำไมต้องไปนึกถึงความปวดร้าวที่ยังมาไม่ถึงตอนนี้ความลับเดียวที่เหลืออยู่ครับคือความสัมพันธ์ของโกบวยกับงวนซุยหุนนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นอะไรกันมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่เป็นแม่ลูกกันหรือไม่หรือไม่เป็นคนที่รักกันแต่โกบวยไต้ซือเนี่ยแก่กว่านะก็มันก็เป็นไปได้นะว่าผู้หญิงที่แก่กว่าเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับว่าใครจะมารักแล้วงวนซุยหุนก็เป็นคนตาบอดเพราะฉะนั้นงวนซุยหุนก็ไม่สนใจกับรูปโฉมของนางฟังก็ดูเหลวไหลเหลวไหลหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เรือลำใหญ่ก็แล่นฝ่าคลื่นไปนะแล้วก็แผ่นดินใหญ่ก็อยู่ที่เบื้องหน้าของชอลิ้วเฮียงแล้วก็หัวจินจินแล้วครับตอนนี้เหล่าซือขอเล่ากับชอลิ้วเฮียงศึกวังค้างคาวหรือถล่มวังค้างคาวก็จบสมบูรณ์ลงตรงนี้แล้วนะครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ